ถ้าลูกค้าไปเพจไหนแล้วโดนหลอกนะคะ มาเพจนี้ไม่มีคำว่าหลอกลวงนะคะ ลูกค้า สินค้าที่คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ มีตามนี้นะคะ ขนาดก็ตามนี้นะคะ ลูกค้าหนึ่งชุดราคา สามร้อยแปดสิบ บาท เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ย้ำนะคะ คุณจะซื้อหนึ่งชุดสองชุดสามชุดหรือสิบชุด เราไม่มีบวกค่าจัดส่งเพิ่มนะคะ ส่งฟรีตลอดงานนะคะ ลูกค้า ที่สำคัญรับประกันสินค้าให้หนึ่งปีเต็มไม่มีหลอกลวงผู้บริโภคนะคะ ลูกค้า สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ภายในหนึ่งกล่องของเราเนาะจะมีตัวแผง ตัวโคม รีโมท ฐานรีโมท คู่มือ ขายึดแผงนะคะ แล้วก็น็อตไว้สำหรับยึดแผงนะคะ ลูกค้า สายไฟของตัวโคมไอของตัวแผงของเรานะคะ ยาวห้าเมตรเนาะลูกค้า ลูกค้าที่เคยสั่งซื้อไปเขาน่าจะรู้อะค่ะ ลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญทางเรานะคะดีลกับทางขนส่งไว้ว่า ลูกค้าสามารถแกะเช็คสินค้ากับทางเราได้นะคะ กับทางขนส่งก่อนชำระเงินได้นะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าบางพื้นที่นะ ขนส่งบางพื้นที่ไม่ให้แกะสินค้านะคะ ลูกค้าโทรมาเบอร์ด้านล่างที่เราให้ไว้เลยนะคะ เราจะคุยกับทางขนส่งเองว่าสามารถให้ลูกค้าแกะเช็คสินค้าก่อนชำระเงินได้ค่ะ เพราะทางเราไม่หลอกลวงนะคะ สินค้าเราตรงปกเราไม่กลัวนะคะ ว่าลูกค้าจะไม่รับ ถ้าลูกค้าแกะเช็คแล้วสินค้าตรงปกตามนี้นะคะ ลูกค้ารับแน่นอนนะคะ หากใครสนใจนะคะ ทักแชทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้า ก่อนสินค้าจะหมดนะคะ ของเราขาดสต็อกบ่อยมากเพราะว่าขายดีมากนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้